ขอรายงานสรุปผลการดำเนินงานไตรมาส 1 2 ประจำปี งบประมาณ 2567 ของดิฉัน นางลดาวัลย์ สกลใต้ ตำแหน่งครูกศนตำบล ดังต่อไปนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลร่องคำตั้งอยู่ภายในศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำหมู่ที่ 13 ถนนขอนแก่นโพนทอง ตำบลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์
ภายใต้การบริหารงานของนางสาวธนพรแสงใส ผู้อำนวยการกศนอำเภอร่องคำ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกรอำเภอร่องคำ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลร่องคำมีบุคลากรทั้งหมด 5 คน ประกอบด้วย นายเอกพลกมลแสน ครูคศ1นางสุพรรณิกาเยาวเรศ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน นางรัตดาวันสกลใต้ นางสาวสิริมงคลปาภูงา และนางสาวณัฐประภาพิมหาน ครูกศนตำบล ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางรัตดาวันสกลใต้ เกิดเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2507 อายุ 59 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยครูมหาสารคาม ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี รับผิดชอบศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ งานการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดพิธีมอบวุฒิบัตรผู้สำเร็จการศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 และจัดการประถมนิเทศนักศึกษาทั้งระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการอบรมความปลอดภัยในสถานศึกษา จัดในวันที่ 1 ธันวาคม ณ สกร.อำเภอร่องคำ โครงการอบรมจริยธรรมนำพาคุณธรรมนำใจห่างไกลยาเสพติด จัดในวันที่ 8 ธันวาคม ณ วัดป่าดงเมือง โครงการพัฒนาทักษะด้านคอมพิวเตอร์ และการใช้สื่อเทคโนโลยีออนไลน์อย่างปลอดภัย จัดในวันที่ 16-17 ธันวาคม ณ โรงเรียนร่องคำ โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยโครงงานวิทยาศาสตร์ บูรณาการสเต็มศึกษา จัดในระหว่างวันที่ 19-20 ธันวาคม ณ สกร.อำเภอร่องคำ วันที่ 19 มกราคม เข้าร่วมโครงการแข่งขันกีฬาสกรกาฬสินธุ์เกม ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 26 มกราคม เข้าร่วมโครงการแข่งขันกีฬาสกรร้อยแก่นสารเกม ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 10-11 มกราคม ได้จัดการสอบกลางภาค ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 วันที่ 4 กุมภาพันธ์ ได้จัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน MNET ครั้งที่ 2 ประจำภาคเรียนที่ 2 2566 ให้กับนักศึกษา วันที่ 9 กุมภาพันธ์ เข้าร่วมโครงการขับขี่ปลอดภัยสร้างวินัยใส่ใจจราจร ณ สกร.อำเภอร่องคำ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสกรอีสานเกมมหาสารคาม วันที่ 16 กุมภาพันธ์ เข้าร่วมโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนาวิชาการยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้น ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย ระหว่างวันที่ 22-23 กุมภาพันธ์ ณ สกร.อำเภอร่องคำ ได้จัดการสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ระหว่างวันที่ 2-3 มีนาคม ณ โรงเรียนร่องคำ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการใช้งานดิจิทัลแพลตฟอร์ม ระหว่างวันที่ 19-20 มีนาคม ณ สกร.ตำบลสามัคคี อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ งานการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรมวิชาชีพระยะสั้น รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 1 อำเภอ 1 อาชีพ การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้า โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การพัฒนาอาชีพรูปแบบกลุ่มสนใจ มีทั้งหลักสูตร 5 ชั่วโมงและ 10 ชั่วโมง มีวิชาการทำขนมวอฟเฟิล การทำแซนด์วิช งานการศึกษาตามอัธยาศัย ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับกศน.ตำบล โดยมีกิจกรรม DIY ทำได้ให้เลยยางรัดผม วันที่ 13 มกราคม ร่วมจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ โดยมีกิจกรรมแต้มฝันเติมสีปูนปลาสเตอร์ กิจกรรมวาดภาพระบายสี และกิจกรรมโยนห่วงแจกของรางวัล ณ เทศบาลตำบลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว และโครงการจังหวัดกาฬสินธุ์เคลื่อนที่ บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยมีกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ รถโมบายเคลื่อนที่ โยนห่วงชิงรางวัล จับไข่สอยดาวมหาสนุก ระบายสีตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ กิจกรรมกลุ่มอาชีพระยะสั้น DIY ทำได้ให้เลยเข็มกลัดและยางรัดผม ณ โรงเรียนชุมชนนาเรียงวิทยา ตำบลสามัคคี อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการอ่าน ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลร่องคำ โดยมีกิจกรรมการทำหน้ากากสัตว์ การวาดภาพระบายสี การทำหมวกปาร์ตี้สำหรับเด็กปฐมวัย งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย วันที่ 6 ตุลาคม เข้าร่วมกิจกรรม Kick Off การขับเคลื่อนโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 ณ หอประชุมอำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 13 ตุลาคม เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรามหาราช ณ หอประชุมอำเภอร่องคำ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 20 ตุลาคม เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการเงินบัญชีพัสดุ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อให้มีการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำ วันที่ 6 ถึง 7 และ 27 พฤศจิกายน เข้าร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day 5 ส เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาหลักสูตรอาชีพ Reskill Upskill และ New Skill ในระบบ C Smart ประจำปีงบประมาณ 2567 ระหว่างวันที่ 22-23 พฤศจิกายน 2566 ณ ห้องประชุมบูรพาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ วันอังคารที่ 5 ธันวาคม เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ เนื่องในวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ เข้าร่วมประชุมชี้แจงจุดเน้นการดำเนินงาน และการขับเคลื่อนงานของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาราชา อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 16 มกราคม เข้าร่วมกิจกรรมวันครูครั้งที่ 68 ณ หอประชุมโรงเรียนร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงาน กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย จากสกร.จังหวัดมุกดาหาร วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 ร่วมต้อนรับคณะนิเทศ จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 8 มีนาคม ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากสกร.อำเภอฆ้องชัย และโรงเรียนสำเริงวิทยา วันที่ 18 มีนาคม เข้าร่วมจัดนิทรรศการทางวิชาการ กิจกรรมการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ชุมชนระดับจังหวัด กลุ่มวิชาชีพ พวงกุญแจตากผ้า ในงาน มหกรรมเปิดโลกการเรียนรู้ตลอดชีวิต สกร.จังหวัดกาฬสินธุ์ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีเปิด ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 20 มีนาคม เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรถนนสายบุญ ณ วัดอุมังคณานาเรียง ตำบลสามัคคี อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 22 มีนาคม เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันสำคัญของชาติ วันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ตลาดสดบ้านนาเรียงหมู่ที่ 12 ตำบลสามัคคี อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 24 มีนาคม 2567 เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดขยะ Zero Waste วันที่ 26 มีนาคม 2567 เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดขยะ Zero Waste ณ สกร.อำเภอฆ้องชัย ขอจบการรายงานสรุปผลการดำเนินงานไตรมาส 12 ปีงบประมาณ 2567 เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ